สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่าวดาวเพิ่นไถนา พอดีได้โอกาสมาหำน้อยนอน ธันวาน้อยนอน ให้แม่ย่าเฝ้า หากะหลับไปพี่น้องเอ้ย กินนมแล้วกะหลับไป แล้วกะเลยว่างลงมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง บ่าวดาวเพิ่นกะเร่งไถนา ทางนั้นน่ะ นาเขาเจ้าดำเลยพี่น้องเอ้ย เห็นว่าคนหลายๆ นะ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทางนั้นเขาเจ้าดำนาแล้ว คนมาดำก็หลายๆ เพราะว่าไผก็ยังบ่ทันได้ดำ แต่ว่านาเขาเจ้าตกก่อนหมู่เด้ ตกกล้าก่อนหมู่ เอากล้าก่อนหมู่ ก็เลยได้ดำไว ได้ดำก่อน โธ่ ไฮ่บักใหญ่จนแล้วพี่น้องเอ้ย ไฮ่นาเฮาติ เบิ่งคนพันหน่อยๆ บาดนี้ ดำอีก 3-4 มื้อ ไฮ่นี่น่ะเคยดำอยู่ 3 มื้อจั่งแล้วพี่น้อง ไฮ่หนึ่ง ไฮ่หนึ่ง เพราะว่าคนเฮาบ่หลาย ปีกายนี่มีสี่คน บ่าวดาว เฮา น้องหลีด เฒ่าแม่ น้องเนย น้องเนยนำพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่ กำลังไถ เพิ่นก็ไถ กินข้าวเช้าแล้ว เพิ่นก็ลงมาไถนี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ลงมาไถ แสดงว่าคนไถนำบ่ทันเลยฮะ คนหลาย คนมาดำรับจ้างหลายหั้นนะ โธ่ เขาเจ้ากำลังคาดไถ อย่าว่าเบิดบ้านนาโมงน้อยว่าจัก เขตทางนี้เด้ เขาเจ้ายังบ่ทันได้ดำ ไผกะมีแต่ท่งนี่แหละดำก่อนหมู่ นาใกล้กันกับนาเฮาแหละดำก่อนหมู่ เพราะว่าตี้สาวจอยก็มา เห็นแบบ อ้า ผักอีตบหลายหลาย นี่เหี่ยว เอานี่เหี่ยว
ฮะ
นี่เอา นี่มาซะก่อน คนไถนำจนบ่ทัน หนูเนี่ยคนหลั่งมาหลาย ปานว่าเอาบุญนะเนาะ เบิ่งขยายให้พี่น้องเบิ่งก่อน หลายคน นั่งถ่าเด้ นั่งถ่าดำเด้ ยังไถบ่ทันแล้ว คนงานประมาณ 30 คนพู้นแหละ ทางนั้นก็มีแจ้นะ เฮาก็เริ่มไถนาไว้ อีกบ่โดนก็ได้ดำป่าลุงเอ้ย เอานี่ขนม บรรยากาศก็ครึ้มครึ้ม ผู้ใดมาดำนาก็บ่ฮ้อนแดดดอก ดำนารับจ้าง วันละแสน วันละ 150 บาท พี่น้องเอ้ย 150 บาท ปีนี้ก็เฮ็ดส่ำเก่าหั้นแหละพี่น้อง แต่ว่านาน้องหลีดอาจสิบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าพ่อน้องหลีดเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นเป็นคนเฮ็ด เฮาเลยบ่ได้เฮ็ดปีนี้ คนนั่งถ่าดำนา
คนหลาย
ไฮ่บักใหญ่ๆ หนึ่ง
แล้ว
จนได้เอารถไถคันนั้นออกมาเฮ้ยดาว เด้อ รถไถคันนั้นออกมาแล้วคันที่สอง เขาเจ้าจนเอารถไถคันใหม่ออกมานะ ต้องรถไถสองคัน มันจั่งพอคนพี่น้องเอ้ย คนผะหลาย คนดำหลาย รถไถมีคันเดียวแล้วบ่พอนะ เขาเจ้าเอารถไถมาใหม่อีกคันหนึ่ง พอดีเฮือนเขาเจ้ามีรถไถสองคัน นาติดกันกับนาเฮานะพี่น้อง คนละแจฮั้ว มัดกล้าเขาเจ้าก็เลี่ยนๆ อยู่เบิ่ง นี่ ฤดูการทำนา ย่าสวนก็มา น้องก๊อตก็มา น้องดีดบ่ได้มาพี่น้อง น้องดีดซอยงาน ไปไสก็เมื่อยนะ นาลุ่ม เขตนี้นะนาลุ่มพี่น้อง นาติดกันกับนาเฮานะ ไถไว้เป็นมื้อก็ยังดำได้ ถ้านาทางบ้านใหม่เนี่ย โอ้ย นาแข็ง แต่ว่าเขาเจ้าหาหยังแม่น้องเนยกับอันนั้น หาเห็ดเผาะ เผาะหนัง เห็ดเผาะหนังก็ออกไปแล้ว เฮาน่ะบ่ฮู้ นี่ก็ดอนปลาจิกนาเฮาแหละพี่น้อง แม่น้องเนยกับแม่นัชชา เดี๋ยว แม่น้องนัชชา แล้วก็แม่น้องเนย เห็นบ่พี่น้อง แม่น้องเนยกับแม่น้องนัชชา หาเห็ด หาเห็ดเผาะหนัง เฮาบ่ฮู้ว่ามันออก เฮาก็เลยบ่ได้มาหา ไว้ปีหน้าพู้นแหละ ไฮ่นาเฮาก็ใหญ่สุดกะนี่แหละพี่น้องเอ้ย สามไฮ่ สี่ไฮ่ ไฮ่ใหญ่กว่าหมู่นะ หนึ่ง สอง สาม ไฮ่เทิงอะใหญ่กว่าหมู่ แล้วก็ไฮ่กลางอีกก็ใหญ่เติบ บ่าวดาวก็อาศัยว่ามันบ่แดดมื้อนี้ ก็เลยบ่เมื่อยปานใดเถอะ กำลังขาด แต่ว่าแถวนี้บ่ได้ดำเอาได้พี่น้องเอ้ย มันดำแล้วมันนั่นน่ะ มันเป็นดินเอือด ดินนั่นเค็มๆ หั้นนะ แล้วมันบ่ได้ มันดำแล้วมันตายเบิด ตายเคิ่งหนึ่งผู้ไฮ่นี่นะ มื้อนี้อาจสิแล้วบ่จักนี่ ไฮ่หนึ่งนี่บ่าวดาวไถ ตอนแลงอาจสิได้ไฮ่เทิงบ่จัก ได้ขึ้นไฮ่เทิง บักโดไล่งัวให้ ไล่แบ้ให้ ไฮ่นี่ก็ไฮ่ใหญ่เด้นี่ โอ้ พี่น้องว่า โอ้ย ไฮ่นาบ่าวดาวส่ำสนามบิน มีไฮ่นาเขาเจ้าแฮ่งกะใหญ่กว่าของเฮา นาท่งเทิงนี่ ท่งที่เขามารับจ้างนี่พี่น้อง เขาเจ้าแล้วแล้ว แต่ว่าแล้วไวเพราะหลายคนหลายมือนี่แหละ ก็เลยแล้วไว ถ้าดำเองก็เฮิงเติบพู้นแหละ แล้ว เจ้าก็นั่งท่าดำ เอาผู้คนหน่อยนี่ แจไผแจมันแหละนี่ บัดเวลาดำ บ่าวดาวกะไถก็บ่ได้ย่างบ่ได้ดอก เพิ่นเอาไม้มา คันย่างตามขี้ตมนี่ก็ห่วย เท่าใดลบผู้ใด เพื่อสิ ยาว นี่เขาเจ้าเริ่มสิลงดำแล้วพี่น้องเด้ เริ่มสิลงดำแล้ว หลายคนก็เบิ่งก็คิดฮอดบ้านเพิ่นว่า มักบรรยากาศแบบนี้ เฮาเลยย้านพี่น้องน่ะเบื่อ กะพี่น้องอีกส่วนหนึ่งกะเพิ่นอยากเบิ่งนะ แบบไปทำงานฝั่งไทย เห็นบรรยากาศเก่าๆ แบบที่เคยเฮ็ดมาแต่ยังน้อย โอ้ยโดเอ้ย นี่เขาเจ้าเริ่มดำแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มลงดำแล้ว ก็อยากแล้วแหละ มาเบิ่งเขาเจ้าดำนา บ่กล้าไปถ่ายเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้ เบิ่งไกลๆ หลายคน อุ้ย เห็นเห็ดบดพี่น้องเอ้ย เห็ดบดหรือเห็ดขาวแหละนี่ ออกตามคอนนี่กินได้เบิด ใส่เป็นเห็ดขาว คอนจิกนี่ ไฮ่นี่ก็น้ำเต็มเลย เบิ่งก้าเขาเจ้าพี่น้อง ป๊าดโธ่ เท่าใดพันมัด ที่เห็นนี่ยังหน่อยได้ เขาเจ้าขนไปพุ้นแน่เลย บ่อนดำแน่ กลับขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย น้องเนยเฮ็ดหยัง
สวัสดีป้าลุง ป้าลุง
โดย พากัน
คู่
นางคู่ นี่เถียงนาน้องเนยพี่น้องเอ้ย เนย ไปถามแม่เด้อว่าแม่หาเห็ดหยัง
มื้อนี้ได้กินแกงเห็ด
เห็ดหยัง
เห็ดโขก
เห็ดโขก อ๋อ เนี่ย แม่น้องนัชชากับน้องเนยกำลังหากันอยู่ เห็ดเผาะ เห็ดปวกหรือเห็ดหยัง
ไปเบิ่งปะ
ไปโลดเนย ไปถามเบิ่ง เด้อนะหันเนยดอนนะ โอ้ย บักข้อดกแท้พี่น้องเอ้ย เป็นผัวเป็นผัวอยู่ ข้อต้นของเฮาแหละนี่ ถ้าต่ำมันก็เริ่มอยากเบาบางแล้วพอ ไผไปไผมาก็ขอ ขอก็หายกิน อ๋อ เป็นผัวอยู่ โอ้ สมัครลำไย เก็บภาพบรรยากาศในเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งลูกก่อน อย่าลูกตื่น พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามารับชม น้องเนยไปถามแม่เพิ่น กำลังเบิ่ง กำลังเบิ่งในคุแม่ แม่หาหยัง